ชอบผู้ชายหล่อ อันนี้จริงๆ จีบเถอะ คือถ้าเจ็บเราก็เข้าใจได้เพราะเขาหล่อ
เออ
เนกอะปะอ้าวคนหล่อก็เจ้าชู้มันก็
เข้าใจ อ่ะก็เป็นเรื่องปกติ
make sense น่ะ ก็คนมันหล่ออะถ้าคิดจะทำหรือว่าเผลอทำอะ อย่าให้หนูรู้พอคือบางทีความรักมันก็ต้องโง่บ้าง
ผ่านมา
ฉลาดตลอดไปเราก็ไม่มีคู่ค่ะ หนูไม่ได้บอกให้ผู้ชายมีกิ๊กอย่าเข้าใจผิด
แต่ถ้ามันเกิดสถานการณ์
หนูไม่ได้บอกให้ทุกคนเจ้าชู้ คือโอ้โหบูชา คือถ้าเกิดว่ามีนักเลงมารุมตีคือรับแทนแฟนเลยกระทืบฉันแทนอย่างนี้เลย อันนี้ก็จีบได้นะคะชอบผู้ชายหล่อ อันนี้จริงๆ จีบเถอะ ก็ยังชอบ
เออ
นิสัยล่ะคือหล่อๆมาบางคนมันก็นิสัยมันก็ไม่ได้ว่าจะได้เรื่องได้ราว
อยู่ ใช่ก็เจอมาเยอะ เจอคนหล่อมาเยอะเหมือนกัน
เออเออเออ
คือ หนูโสดมาปีหนึ่งใช่ไหมหนูก็เจอมาหมดทั้งหล่อไม่หล่อ เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ นอกวงการในวงการนะเจอมาหมดแล้ว
อ่ะแต่ถ้าหล่อแล้วมันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจกับไม่หล่อแต่เขาดูแลดีเบสรู้สึกยังไง
หนูเลือกเจ็บค่ะ <laughs> เพราะหนูชอบคนหล่อ
คือเจตจำนงชัด
กูชอบ
อ่ะหล่อแต่เจ็บมันก็ยังโอเค
ดี เราตั้งเป้าสักวันมันจะเป็นของเรา
ไม่ใช่ คือเขาดูแลเราดี คือเราอะดูแลตัวเองได้ดีแล้ว
อ่า
เออ เรามีครบทุกอย่างแล้วในชีวิต แต่เราแค่ถ้ามีแฟนก็อยากได้หล่อ มัน
อย่างน้อยถ้าเจ็บมันก็คุ้มค่าความหล่อของเขา
คือถ้าเจ็บเราก็เข้าใจได้เพราะเขาหล่อ
เออ
เนกอะปะอ้าวคนหล่อก็เจ้าชู้มันก็
เข้าใจ อ่ะก็เป็นเรื่องปกติ
make sense น่ะ ก็คนมันหล่ออะ ไม่หนูไม่กลัวเลย คือตอนนี้อะคือตอนนี้หนูโอเพนมากนะ ถ้าใครได้คุยกับหนูอะคือหนูจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้ผูกมัดขนาดนั้นนะคะ ก็คือ คืออยากให้เรารู้พอ คือใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตของกันและกัน หนูก็ใช้ชีวิตของหนู เขาก็ใช้ชีวิตของเขา สุดท้ายแล้วหนูได้เรียนรู้ว่าคนเจ้าชู้อะยังไงก็เจ้าชู้อยู่ดี และคนเจ้าชู้อะต่อให้เขาคลั่งรักเรามากแค่ไหนออกสื่ออะ เขาก็ทำเจ้าชู้อยู่ดี คือมีผู้ชายเคยถามว่าแบบทำไมหนูไม่ตามเลย ไม่หึงไม่ห่วงเลยอะไรอย่างเงี้ย โดนมาจนแบบ หึงไปแล้วได้อะไรอะไรเงี้ย คือหึงไปมันก็บั่นทอนความรักเราอะไรเงี้ย แต่ว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตไปเลยไหม แล้วก็อย่าให้ผู้หญิงอากิ๊กของเขาหรืออะไรเงี้ยมากระทบเรา อย่าโลกสวยทุกคน เพราะว่าคนเจ้าชู้อะยังไงก็เจ้าชู้ และเราจะเชื่อได้ไงว่าเขามีเราคนเดียว มันมันแอบได้อยู่แล้วอะมันไม่มีอะไรการันตี
อ่ะแล้วความสุขของเราคืออะไรอ่ะ
ไม่เรามีความสุขได้นะ ถ้าทุกคนยอมรับความจริงอะ ก็ต้องคุยกันกับผู้ชายว่ารักเราไหมซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชายก็จะบอกว่าเขาไม่ได้เจ้าชู้ใช่ไหมเขาคุยกับเราคนเดียวผู้ชายจะพูดแบบนี้อยู่แล้ว เวลามาจีบเราเนกอะไหมแต่ถามว่าหนูเชื่อไหมหนูไม่ได้เชื่อ หนูก็แจ้งให้เขาทราบเลยว่า ถ้าคิดจะทำหรือว่าเผลอทำอ่ะ อย่าให้หนูรู้พอ ความรักเราจะได้อยู่ต่อไป
แต่ที่ผ่านมา
คือบางทีความรักมันก็ต้องโง่บ้าง ฉลาดตลอดไปเราก็ไม่มีคู่ค่ะ เพราะว่าผู้ชายไม่ได้ดีขนาดนั้นในโลกนี้มันหายาก ไม่ได้รณรงค์ให้ผู้ชายเจ้าชู้ แต่สมมติว่าเราเจอผู้ชายเจ้าชู้แล้วเขาเจ้าชู้ แล้วเขามีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ย แต่เขาสามารถควบคุมไม่ให้ทุกอย่างมันมากระทบจิตใจเราและจิตใจลูกได้อะหนูว่ามันก็ เราก็โง่ไปค่ะ
จะมี
หนูไม่ได้บอกให้ผู้ชายมีกิ๊กนะ
แต่ถ้าจะมี
หนูไม่ได้บอกให้ผู้ชายมีกิ๊กอย่าเข้าใจผิด
แต่ถ้าแต่ถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบอ่า
หนูไม่ได้บอกให้ทุกคนเจ้าชู้ แต่หนูจะให้ทุกคนยอมรับความจริงว่าหนูว่าผ่านเจอมาเยอะ จนหนูรู้สึกว่าทุกอย่างต้องดูที่อยู่ที่การกระทำผู้ชาย ถ้าเกิดเขารักเราจริงๆก็พิสูจน์ก็แค่นั้นเอง
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเขารักเราจริงๆมากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเจ้าชู้อยู่ ก็อย่าให้เรารู้ ถ้าเรารู้ก็คือเลิกกัน หนึ่งในร้อยในล้าน สองในล้านอะ คือยากมากจริงๆทุกคน
เออ
อาจจะรักอาจจะทำได้ในสามสี่ปีแรก แต่แบบในสิบปีข้างหน้าไม่มีใครทำได้หรอก นี่คือสัจธรรมมนุษย์ แต่ว่าหนูว่าทำได้นะ
โต
จะบอกให้ว่าหนูทำได้
รักเดียวใจเดียวอะเหรอ
หนู หูยิ่งกว่า
อย่าเรียกว่ารักเดียวจะเรียกรักเทิดทูน
คือโอ้โหบูชา คือถ้าเกิดว่ามีนักเลงมาลุมตีคือรับแทนแฟนเลยกระทืบฉันแทนอย่างนี้เลย รักมาก หนูรักมาก แต่หนูยังไม่เจอผู้ชายที่เป็นแบบหนูอ่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ